เนื่องด้วยวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระภิกษุเริ่มการอธิษฐานอยู่ประจำในวัดหรือเสนาสนะที่คุ้มแดดคุ้มฝนได้แห่งหนึ่ง โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ตลอดระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน เพื่อมิให้พระสงฆ์จาริกไปเหยียบย่ำข้าวกล้าในนาข้าวของชาวบ้านเสียหาย งานคุณธรรมจริยธรรม ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ในวันจันทร์ที่ สอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยว่าที่ร้อยตรีวีรชนเทนอิสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา พร้อมด้วย นายสรวิทย์ลำเลียง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรัตนาพรชินศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายจีรศักดิ์ผ่องแผ้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป และตัวแทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ได้ร่วมกันถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา ณ วัดในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ทั้งสิ้น สี่ วัด ดังนี้ หนึ่ง วัดบ้านโนนสมบูรณ์ สอง วัดป่าสิริวัลบรรพต สาม วัดโนนสำราญ และ สี่ วัดเขาสะพงโพธิ์